ใช้ชีวิตแบบปกติได้เลยนะคะ เราแค่เปลี่ยนศาสนาเนอะแต่นิสัยหรือว่าความรักความดูแลที่เรามีให้ต่อครอบครัว เป็นแบบเดิมได้เลยค่ะ ไปมาหาสู่กันได้ตามปกติ เหมือนที่หนึ่งบอกเนอะการแต่งตัวเอยการใช้ชีวิตเอยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากิจกรรมทางศาสนาอันนั้นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนนะคะ แต่สิ่งที่เรามีต่อครอบครัวไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือว่าการดูแลหรือว่าหน้าที่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติได้เลย อันนั้นคือหน้าที่ของความเป็นมนุษย์หน้าที่ของความเป็นคน หน้าที่ในฐานะลูกหลานอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องตัดขาดไม่ต้องแยกจากกันนะหนึ่งเองก็ใช้ชีวิตปกติ ดูไปหาพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยไปดูแลญาติอะไรอย่างเงี้ยปกติเลยค่ะเนาะตรงนี้น่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะคะ ไม่ต้องตัดขาดนะจ๊ะ โอ้ยังคุมภาพไม่เสร็จ เดี๋ยวค่อยคุมต่อ <laughs> ต้องย้อนกลับไปตอนแรกๆนะคะ ที่หนึ่งเริ่มถือศีลอดเนอะความรู้สึกแรกตอนนั้นก็คือว่ามันไม่ได้ทรมานนะไม่ได้เรียกว่าทรมานแต่เรียกว่าวิงดีกว่าวิงคือร่างกายเราไม่เคยอดข้าวอดน้ำไงพอเราแบบงดข้าวงดน้ำงดอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็วิงนึกออกป่ะเพราะว่าเนอะน้ำตาลตกนู่นนั่นนี่กลไกต่างๆในร่างกายมันทำงานมันก็ทำให้เราแบบวิงเบลออะไรอย่างเงี้ยแต่พอผ่านไป 2-3 วันร่างกายก็จะเข้าสู่โหมดปกติ safe mode อะไรประมาณเนี้ยร่างกายก็จะปรับตัวเราก็จะอยู่ได้ปกตินะคะแต่ก่อนพูดถึงเรื่องงดอาหารงดน้ำอะไรอย่างเงี้ยทำความเข้าใจกันใหม่ก่อนค่ะว่า ช่วงถือศีลอดกลืนน้ำลายได้นะไม่ใช่กลืนไม่ได้นะคะหลายคนจะเข้าใจผิดนะว่าน้ำลายก็กลืนไม่ได้เลยไม่ใช่นะกลืนได้ตามปกติค่ะแค่งดข้าวงดอาหารงดน้ำอะไรที่เราทานเข้าไปเท่านั้นนะคะเนอะเอางี้ถ้าจะให้หนึ่งพูดให้ฟังแบบเคลียร์เลยนะเข้าใจเลยนะใครที่เคยทำ IF หรือว่า fasting อะค่ะเนอะ เหมือนแบบนั้นเลยเราแค่งดอาหารช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งงดข้าวงดอาหารงดน้ำช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นไม่ได้งดทั้งวันไม่ได้งดเป็นเดือนไม่ได้งดเป็นปีเพราะฉะนั้นไม่ทรมานอย่างแน่นอนแต่ช่วงแรกของการปรับตัวเนอะถูกต้องปะจะถือศีลอดจะ IF จะ fasting อะไรเงี้ยคือร่างกายมันต้องปรับตัวช่วงแรกวิ่งอยู่แล้วแต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งร่างกายรับรู้ได้ร่างกายก็ปฏิบัติตัวต่อสิ่งที่เรากระทำมันก็จะอยู่ได้โดยปกติไม่มีอะไรลำบากค่ะเอางี้หนึ่งจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ถ้าคุณตั้งใจที่จะทำอ่ะคุณทำได้อยู่แล้วไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรลำบากเลยมันอยู่ที่ใจถ้าใจมันได้คุณทำได้ทุกอย่างแน่นอนค่ะถูกต้องไหมเนอะวันนี้หนึ่งจะไม่พูดเรื่องการถือศีลอดในหลักการศาสนานะคะทุกคนไปศึกษากันเอาเองว่าทำไมจะต้องถือศีลอดวันนี้หนึ่งมีหน้าที่เอาความรู้สึกตรงนี้มาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าการถือศีลอดไม่ได้ทรมานขนาดนั้นไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตขนาดนั้นว่าแบบอยู่ไม่ได้ถือศีลอดอยู่ไม่ได้ no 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 เหมือนที่ดึงบอกถ้าใจมันได้คุณทำได้อย่างแน่นอนค่ะมันไม่ได้ทรมานหนึ่งเองตอนไปบินก็ถือศีลอดนะคะปกติก็บินไปประกาศไปถือศีลอดไปก็ใช้ชีวิตได้อยู่ปกติก็โตมาก็ยังโตอยู่ทุกวันนี้ ยังหายใจอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ลำบากไม่ได้กระทบต่อชีวิตไม่ได้ทำให้ป่วยไม่ได้ทำให้ร่างกายแบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ปกติแต่ใดๆคือวันนี้เลือกผ้าไม่ได้ไม่สวยวันนี้ไม่สวยวันนี้ไม่สวยโอเคนะวันนี้มาเคลียร์กันเรื่องนี้นะคะทำความเข้าใจให้ตรงกันจ้ะเรื่องถือศีลอดไม่ได้ทรมานอย่างที่คิดนะคะ <laughs> ถูกใจคอมเมนต์นี้มากๆเลยค่ะเห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะหนึ่งเองนะคะก็เคยบอกไปแล้วว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีหมดเลยวันนี้อาจจะมีหลายคนถามหนึ่งนะว่าอ้าวแล้วดีแล้วเปลี่ยนทำไมอ้าวก็เหมือนที่หนึ่งบอกไงว่าวันนี้หนึ่งแต่งงานกับผู้ชายที่เป็นมุสลิมนะคะพี่เสือเป็นมุสลิมเนอะเพราะฉะนั้นหนึ่งก็ต้องทำตามเงื่อนไขของศาสนาเขานะคะก็คือหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนศาสนาถูกปะแต่นั่นแหละวันนี้หนึ่งไม่อยากให้ทุกคนอ่ะแบ่งแยกว่าแบบอีนี่ถือศาสนานับถือศาสนานี้อีนั่นนับถือศาสนานั้นไม่เอาให้ดูที่ตัวบุคคลดีกว่าว่าเขาเป็นคนดีหรือยังเขาเป็นคนดีต่อคนรอบข้างหรือยังเขาเป็นคนดีต่อครอบครัวหรือยังเขาเป็นคนดีของสังคมหรือยังเรื่องศาสนาเขาจะนับถือศาสนาอะไรก็เรื่องของเขามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่จริงๆแล้วอ่ะ ทุกคนน่ะไม่มีหน้าที่ไปตัดสินใครนะคะเขาจะนับถือศาสนาอะไรเขาจะเป็นคนดีหรือไม่ดีเรื่องของเขามันเป็นเรื่องของเขาแต่หน้าที่ของเราอ่ะเราทำหน้าที่ของเราอ่ะให้ดีที่สุด ให้ดีที่สุดให้มันไม่เดือดร้อนใครแค่นั้นพอแล้วเราไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสินชีวิตใครนะคะเนอะแค่นั้นเลยนะคะแค่นั้นพอแล้วชีวิตมันจะได้อยู่อย่างแบบมีความสุขไม่ต้องไปแบบยุ่งกับชีวิตคนอื่นเขาประมาณนี้ใดๆคือวันนี้พันผ้าชิคๆอีกแล้ว <laughs> ได้ไหมคะ จริงๆเรื่องนี้หนึ่งได้อธิบายไปแล้วนะคะแต่วันนี้จะไม่อธิบายเกี่ยวกับหลักการทางศาสนาแล้วเนอะการมีเมียได้4คนของคนมุสลิมนะคะที่นับถือศาสนาอิสลามนะมันมีเงื่อนไขของมันอยู่แต่วันนี้เอาความจริงมาคุยกันผู้ชายทุกศาสนาที่มีเมียหลายคนมีเยอะแยะไปถูกต้องป้ามันไม่เกี่ยวหรอกว่าวันนี้จะเป็นมุสลิมแล้วมีเมียได้4คนศาสนาอื่นก็มีมันอยู่ที่ว่าเมียคุณเมียเขาจับได้หรือเปล่าว่าผัวมีกิ๊กมีชู้ถูกต้องไหมคะมันเป็นเรื่องที่แบบความเจ้าชู้ความเจ้าชู้ของผู้ชายอ่ะมันมีอยู่ในตัวหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลของแต่ละคนว่าเขาอยากจะ เขาหยุดไหมเขาอยากจะมีไหมเขาพอใจหรือยังที่เขาแต่งงานแล้วมีเมียแล้วอยากจะมีอีกหรือว่ามีแฟนแล้วอยากจะมีกิ๊กอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของเขาอันนี้หนึ่งไม่ได้ว่าใครหนึ่งพูดถึงความเป็นจริงว่ามันมีทุกศาสนาบนโลกเพราะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลของผู้ชายที่เขาอยากจะมีหรือไม่มีแค่นั้นเองค่ะเนาะวันนี้หนึ่งไม่อยากให้แบบมาแบ่งแยกกันว่าเอ้ยก็รับได้ก็เชิญมีเมียได้4คนก็เชิญมันไม่ใช่หนึ่งว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ศาสนาอิสลามนะเหมือนที่หนึ่งบอกตามหลักความเป็นจริงทุกบ้านหนึ่งเห็นแบบอีนี่มีแฟนแล้วก็มีกิ๊กอีนี่มีเมียแล้วก็มีชู้ถมเถไปค่ะไม่ใช่แค่ศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะแต่ใดๆแล้วก็คือว่าพี่เสือหรือว่าบังเสือของน้ำหนึ่งนะคะมีเมียคนเดียวคือน้ำหนึ่งฮันวาโอเค สามีหนึ่งมีเมียคนเดียวค่ะยักไหล่แล้วหนึ่ง <laughs>